สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมาตอบคำถามหนึ่งที่หลาย ๆ คอมเมนต์ได้สอบถามมานะครับว่าตัว iPad Gen 7 เนี่ยถ้าไว้ใช้สำหรับเรียนหรือว่าจดเลคเชอร์หรือว่าทำงานแบบ work from home นิดหน่อยเนี่ยพอทำงานได้หรือว่าพอที่จะเรียนได้อะไปดูกันเลยครับไปเริ่มต้นกันเลยกับตัวแอปที่น้องๆเขาไว้ใช้เรียนนะครับ ก็คือ Classroom นะครับเนี่ยเราก็กดเข้าไป ครับพอเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะเจอกับ หน้าจอที่มันเหมือนว่างเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันยังไม่มีชั้นเรียนที่เรามีอยู่นะครับ ก็เราสามารถกดเข้าร่วมชั้นเรียนก็ได้นะครับ หรือว่าจะสร้างชั้นเรียนอันนี้อาจารย์หรือคุณครูเขาจะเป็นคนสร้างชั้นเรียนขึ้นมานะครับทีนี้ทำงานใช่ไหมครับ หรือว่าเรียนนี่แหละนะครับตัว Excel ตัวนี้เป็นตัว Excel ตัวนี้นะครับของ Microsoft นะครับ Excel ดูใน Excel ของตัว Microsoft ปี 2020 ตอนนี้นะครับ ได้มีการอัปเกรดแล้วนะครับ เหมือนกับตัว iPad เลยตัว Number ครับ ก็คือ Excel เหมือนกันนี่แหละ มันก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆ ในการสร้าง paragraph สร้างแผนภูมิตรงนี้ครับ มันมีมาให้เราครบเลยนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถเข้ามาใช้ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ต้องใช้กราฟิกเหมือนกัน สามารถกดเข้าไปใช้หรือ Create สร้างได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแอป Keynote นะครับ ตอนนี้คือผมจะพยายามใช้แบบจริง ๆ เลยนะครับ ดูว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ ให้เห็นกันไปเลยนะครับ อ่ะพอเปิด Good Note นะ Good Note 5 เนี่ยนะครับ ต้องไปซื้อนะครับ ประมาณ 200 กว่าบาท พอเปิดเข้ามาปุ๊บลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยนะครับ กดใหม่ขึ้นมานะครับ New ครับ มันก็จะให้เราเลือกนำเข้าเอกสาร พวกไฟล์ Word Excel PowerPoint PDF นะครับนำเข้ามาได้เลยขอโทษนะครับ PowerPoint อาจจะนำเข้าไม่ได้นะครับ คือกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย อย่างตัวนี้ผมนำเข้าภาพมาแล้วนะครับ เวลาที่น้องๆจะจดเลคเชอร์นะครับเนี่ยเขียนไม่ได้เลยนะครับ ขีดเส้นนะครับ ไฮไลท์นะครับ คือใช้เปลี่ยนสี เปลี่ยนสีหมึก เปลี่ยนปากกา เป็นหมึกซึมก็ได้นะครับ คือสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ตรงนี้นะฮะเห็นไหมเปลี่ยนได้นะครับ เราก็วงนะว่าเราก็เลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ว่าเราจะใช้อะไรนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแอป Procreate นะครับ ไว้ใช้ในการวาดภาพวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้เราไปเติมสีเหมือนเลือกหัวปากกา หัวปากกาตัวนี้มันมีเป็นพันเลยอะ่ะ ตัวนี้ก็ไม่ต้องใช้กราฟิกเช่นกันที่จะต้องใช้สเปคแรงๆนะครับ แล้วถ้าหากว่าช่วงนี้เราไปเรียนไม่ได้ไปทำงานไม่ได้นะครับ เราต้องใช้แอป Zoom ใช้แอป Meeting โหลดมานะครับ เราก็ join Meeting เข้าไปคือ sign up นะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ sign in นะครับ แล้วก็คือเข้าสู่ขั้นตอนของการ join Meeting เข้าไป เราก็จะคุยกับอาจารย์ได้คุยกับเพื่อนร่วมงานได้ คือจัด Meeting ได้เป็นร้อยอะครับแอป Zoom เนี่ยนะครับมีประโยชน์มาก แล้วก็ถ้าอยากจะเซฟไฟล์ใช่ไหมครับ ก็มีแอปไฟล์ให้เราเก็บนะครับ อันนี้ก็เก็บในเครื่องนี่ก็คือเป็นไฟล์ที่ผมเก็บไว้ทั้งหมดนะครับ จะเก็บเป็นรูป เป็นเพลง เป็นวิดีโอ เป็นอะไรก็เก็บไปเถอะนะครับ คือกดแชร์เข้ามาเก็บที่ตัวไฟล์เลือก select ให้ถูกต้องนะครับ ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อ ทีนี้ถ้าหากว่ากลัวว่าคืองานผมเยอะงานหนูเยอะแล้วแบบว่าหาที่เก็บไม่พอก็มาซื้อ iCloud ได้นะครับ ตัวนี้ 35 บาทนะครับ 50 จิกต่อเดือนได้เยอะมากๆเลยเสียแค่ 35 บาท แต่ถ้าขยับขึ้นมา 200 จิกก็ 99 บาทต่อเดือนเนี่ยเห็นปะก็คือสามารถเปลี่ยนแพ็กเกจได้เองระหว่างเดือนได้เลยนะครับ ถ้าถามผมว่ามันพอไหมนะครับสำหรับตัว iPad Gen 7 32 จิกผมบอกว่าเหลือๆพอๆเลย ถ้ากังวลว่าจะเก็บไฟล์ไม่พอก็เลือกเป็นตัวความจุ 128 GB แค่นั้นก็จบแล้วครับเรียนนะครับ แต่คราวนี้ว่าถ้าลงทุนแล้วนะครับ มันก็ไม่แพง มันก็ประมาณ 15,000 แหละเบ็ดเสร็จสำหรับตัว Wi-Fi นะครับ ผมพูดถึงตัว Wi-Fi นะ ไม่ใช่ตัว cellular ตัวนี้ 19,000 ตัวนี้ 3,400 แค่นั้นเองนะครับ ก็คือสามารถที่ใช้กันได้ยาวๆชิปไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ มันจะมีความหน่วงแค่ว่าเนี่ยอย่างเงี้ย เวลาที่เราจะสลับแอปเปิดแอปตรงเนี้ย มันจะมีผลแค่นี้เองนะครับ ว่ามันจะช้าหรือเปล่า แต่เท่าที่ผมสัมผัสแค่นี้มันไม่ได้ช้าเลย แล้วยังดูหนังฟังเพลงเล่นเกมเนี่ยกับ PUBG เล่นได้นะครับ ที่มันจะหน่วงๆกระตุกเพราะอะไร เพราะคนมันเล่นเยอะนะครับ ถ้าหากจะไปเล่นเกมนะครับ มันไม่ได้ช้าอะไรเลยนะครับ มันไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปถึง iPad Pro iPad mini iPad Air ซึ่งใช้ชิป A12 นะครับ ชิป A10 Fusion ตัวนี้เพียงพอ แรมแค่3 จิกเนี่ย ผมไม่ค่อยอยากพูดสเปคอะเพราะว่าการใช้งานต่างๆมันพอแล้วนะครับ ก็ยังไงใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ